สวัสดีค่ะทุกคน มาจ้า มาจ้า มากินบักพิลากัน <laughs> บักพิลาบ้านข้อยเอิ้นบักพิลาพี่น้อง แต่ภาษาไทยเขาจะเรียกทับทิมเนาะ อมเปรี้ยวอมหวานพี่น้อง แซ่บกรอบ เมล็ดมันก็กรอบสามารถเคี้ยวแล้วก็กินได้ค่ะทุกคน ไม่แข็งเหมือนทับทิมบ้าน ทับทิมสายพันธุ์ธรรมดา สายพันธุ์ไม่ใช่สายพันธุ์อ่านแบบนี้นะมันเมล็ดมันจะแข็ง มันจะเคี้ยวกินไม่ได้ค่ะทุกคน เคี้ยวกินแต่น้ำแล้วก็คายเม็ดมันทิ้ง ไอ้นี่มันกรอบ กินเม็ดทั้งเม็ดได้เลยค่ะ อมเปรี้ยวอมหวานพี่น้อง สิหมดแล้วจ้ะทุกคน มันแซ่บ มันกรอบด้วยแหละ ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ